โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารเกี่ยวกับผักบุ้งนะครับ ที่เราปลูกอยู่สวนหลังห้องนะครับ เนี่ย วันนี้เราจะมาทำขนมจีน ผักบุ้งเนี่ยเราจะเอาไปยำใส่กับขนมจีนที่เราจะทำนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป อ่า ลวกเนาะ หั่นแบบเป็นชิ้นเล็กๆลวกแล้วก็เอาไปใส่ในยำขนมจีนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะทำยังไง เดี๋ยวไปดูตอนยำเลยดีกว่านะครับ แล้วก็จะตัดนะครับ ตัดแบบเหลือไว้นิดนึง เพื่อที่แบบว่าเผื่อจะให้เขาโตขึ้นมาอีก อาจจะมันอาจจะเกิดขึ้นอีกเนี่ย เหมือนแบบอันเนี้ย เดี๋ยวนะ อันนี้เราจะตัดให้หมดเลยนะคะ ตัดหมดเลย
ตัดหมดเลยเหรอ
ตัดหมดเลยค่ะ เราไปลวกแล้วก็ยุบลง มันจะเหลือนิดเดียวเอง
อ้าวแล้วมันจะขึ้นตอนไหนอะ
ขึ้นขึ้นเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะขึ้นยังไง จะได้เห็นว่ามันจะขึ้นยังไง โอ้ย ลากออก อ่า นี่ ตัดและ โอ้ ได้เยอะอยู่นะ หนึ่งกำมือเลยอะ เห็นไหม
อืม
อืม อาจจะไปหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ในยำขนมจีน นี่ถ้าเกิดว่าเราตัดแล้วอ่ะ มันจะขึ้นอย่างนี้อ่ะ อุ้ย มัน มันโดนนี่นี่นี่มาดูใกล้ๆ นี่ ถ้าเราตัดไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นใหม่ แล้วมันจะเป็น เป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย ต้นเนี่ย เล็กๆ ขึ้นตรงระหว่าง เนี่ย เดี๋ยวเราจะเด็ดอันนี้ออก เพื่อที่จะให้มันขึ้นใหม่ เราจะกินได้อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำยำกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เราเตรียมเอาไว้ นี่จะเป็นผักบุ้งนะ ผักบุ้งที่เราได้เมื่อกี้นิดเดียว แต่ก็พอใส่ยำก็ได้ก็โอเคอยู่นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องนะครับ มาดู นี่เป็นเครื่องที่เราเตรียมเอาไว้ ก็จะมีเครื่องครัวปกติ ผงชูรส พริกน้ำปลา แล้วก็จะมีผักบุ้ง พริกซอย แล้วก็ผักชี ก็จะมี อ่า อะไรเนี่ย มะนาว หอมแดง แล้วก็ถั่ว แล้วก็มี เราจะยำใส่อะไรนะ ปลาทูนะคะ ปลาทู โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลย เราจะยำใส่หม้อ วันนี้เราจะทำเยอะ อยากกินไม่ได้กินหลายวัน ขั้นแรกเลยก็คือใส่น้ำกระเทียมดองลงไปก่อน หรือไปเยอะๆเลยเพราะเราทำเยอะ นะ พริกซอย ใส่หมดเลย ก็ พริกป่นแล้วแต่คนชอบนะชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ เผ็ดไปปะ ไม่เผ็ดเครื่องต้องเยอะ แล้วก็ใส่ชูรสนิดนึง มันเยอะนะครับก็เลยต้องใส่เยอะ น้ำตาลทราย
เอามืออีกข้างได้ไหมอ่ะ
น้ำตาลทราย ปลาร้า ปลาร้านี่ ทีเด็ด จะลงมือปิดก่อน แล้วก็ น้ำปลานะคะ อันนี้ทำเยอะก็เลยแบบ ใส่เยอะ ก็ คนให้เข้ากัน โอ้ย ไม่มีไอ้นี่เนาะ
อะไร
กะละมังเขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบเอาไว้ทำ ใหญ่ๆอะกะละมังใหญ่ๆ คนๆให้ชูรสแล้วก็ น้ำตาลละลาย นิดนึง จากนั้นก็ใส่มะนาว มะนาวไม่ได้บีบใส่ถ้วยเนาะ ใส่ให้หมดเลย
หอม
หอมไหม
หอม หอมแบบปลาร้าหอมเลย
อืมปลาร้าโอเคอยู่
อืม ทำเยอะๆกินกี่คน
กินสองคน
สองค น
เหมือนที่บ้านมีงาน ขอล้างมือ โอเค คนต่อไปเรื่อยๆน้ำจะพอไหมเนี่ยขนมจีนเยอะจังเลย ใส่หมด
พอ พอหรอกมั้ง
เดี๋ยวชิม อ๋อ ไม่เปรี้ยว ชิมเหรอ อืมโอเค รสชาติได้แหละ ก็ใส่อะไรก่อนดี หัวหอมเนาะ หอมหัวใหญ่หอมแดง เดี๋ยวผักนี่เราจะใส่เป็น อันดับสุดท้ายนะคะ โอ้โห ใส่หมดไหมเนี่ยเยอะมากเลยอะ ขนมจีนนะครับขนมจีนลงไปเลย โอ้โห ใส่หมดเลยใช่ไหม
อืม ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ
เออมันมันไอ้นี่ปะมันอยู่ในถาดที่มันใหญ่มันก็เลยดูเยอะ
ใช่ เออ
โอ้โหลวงลวง แสบมือ
บ้า
อ่ะแล้วก็คนให้เข้ากัน
ได้
คนแรงไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ น่ากินจุง น่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ
ต้องใช้ส้อมนะแป๊บนึง ขอหยิบส้อมหน่อย จะได้ชิมได้ได้ ว่าจะขาดเปรี้ยวไหม ไม่รู้อะลอง
เอามะนาวอีกไหมล่ะ
ลองดูแป๊บนึง อืม อร่อยแล้วนะ ไม่ต้องไม่ต้องเติมอะไรเลย
เนาะ อืม
แต่ไม่รู้ว่าเติมผักเติมเครื่องแล้วไหม
ได้อยู่
ใส่ให้หมด ปลาทูนะครับปลาทู ในผักบุ้งเรา
ครองโปรด
ของโปรดของคุณอนุสราเขา เขาชอบเหลือเกินเดี๋ยวเราจะใส่ผักชีเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ โอ้โหเหมือนที่บ้านมีงานอะ <laughs> เยอะมากเลย
หมดไหมเนี่ย
แบ่งไปให้พี่เขากินด้วยดิ
ฮัลโหล อยู่สองวัน
นะจ๊ะโอเคไหม โอ้ยอร่อยนะ ชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำเริ่มหมดแล้วขนาดเติมแบบใส่เยอะมาก นะจ๊ะ อืม
เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวว่ะเกือบเติมมะนาว
เอ้า ไหนบอกว่าไม่เปรี้ยว
ที่รักชิม ให้รักชิมก่อน ชิมได้ เติมปลาร้าไหม น้ำตาล อะไรอีก
ปลาร้าหน่อย
ปลาร้าหน่อยนึงนะ
อืม
ปลาร้านิดนึงนะคะ ตักเปรี้ยวนิดนึงพอไหม
พอแล้วก็น้ำปลานิดนึงได้ไหม
มันจืดเหรอ
มันเปรี้ยวไปอ่ะ
มันจะไม่เค็มเหรอ
นิด ใส่พอเออพอแล้วพอแล้ว
ขอน้ำตาลนิดนึงได้ไหม
ได้ แต่ว่ามันโอเคแล้ว
โอ้
ร่วงค่ะ
โอเค น่าจะได้แล้วนะ
ได้แล้วพอแล้ว
อู้ น่ากินมากเลย
ขอชิมอีกรอบได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาชิมก่อน อืม
อร่อยเลย
อร่อยเลยค่ะรอบนี้ โอเค
อืม
อร่อยเนาะเดี๋ยวเราใส่ผักชี
อร่อยแล้วแต่เขาเคี้ยวหัวผักเขาไม่ชอบ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยว ใส่ผักชีตอนท้าย ผักชีนี่ใส่ตอนท้ายนะคะ เพราะว่า เวลาเราใส่ตอน ใส่ลงไปก่อนอ่ะ มันจะช้ำ มันทำให้มันช้ำแล้วมันจะไม่สวย นะจ๊ะ ก็คนเบาๆก็พอ พอละ แค่นี้ ถือว่าโอเค ตักใส่จาน นะครับ อืม ชัวร์ ชี อ่ะ โอเค มานี่เลยค่ะ มากินไหมคะ อันนี้ก็คือ นี่คือยำเสร็จแล้วนะคะ สูตรของใครของมันนะ นี่ เราจะกินให้ดูนะคะ สุดยอด อืม เลิศ <coughs> อร่อยที่สุด โอ้ อืม สุดยอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเคี้ยวก่อน โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปคลิปนี้นะครับ หรือว่าชอบการทำอาหารแบบนี้ หรืออยาก หรือว่าอยากให้เราทำเมนูอะไรนะครับ อ่า ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ ช่วยคอมเมนต์มาบอกเลยว่า ว่าอยากให้เราทำเมนูเกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วกันเนาะ ไว้ติดตามในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย